You know what? Got something to say. Yeah,
ค่ะตอนนี้นะคะต้อมก็มานั่งอยู่ในร้านอาหารอิตาเลียนอันแสนอร่อยที่ต้อมบอกคุณผู้ชมไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะตอนนี้มานั่งอยู่ข้างๆเชฟเปียกค่ะเป็นเจ้าของร้านนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหร้านแบบว่าเรียบหรูบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเชฟ
ครับผม
อันนี้ต้องแบบว่าดูโทนสีนะคะจะเป็นออกแนวแบบหรูๆนิดนึงค่ะและโซฟาที่เรานั่งอยู่นี่นะคะอยากจะบอกว่าสบายมากๆเลยก่อนอื่นต้องถามเชฟเปียกเลยว่าที่มาของชื่อร้านนะคะจริงๆแล้วมันมีที่มายังไงบ้างคะเชฟ
ก็คือ ที่มาของชื่อร้านนะฮะ
ค่ะ
เริ่มก่อตั้งจริงๆก็คือตัวผมเองนะฮะ
ค่ะ
กับคุณไก่นะฮะ
อืม
ก็คือเริ่มต้นด้วยคำจำกัดความเราอยากได้ สั้นๆแล้วเวลาให้ลูกค้าเรียกแล้วก็เรียกง่ายนะฮะก็คือ
ค่ะ
Bliss ก็คือเป็นคำที่สั้นๆแล้วก็เรียกติดปากได้ง่าย โดยความหมายของชื่อร้านก็คือจะแปลว่า ความสุขหรือว่าเป็นความสุขลึกๆความสุขอันล้นพ้น
อืมแบบออกมาจากข้างในเลย
ก็คือหมาย ใช่ครับเหมือนว่าออกมาจากข้างในเหมือนลูกค้าถ้ามาทานอาหาร
<chuckles>
อยากให้อร่อยกับรสชาติอาหารที่ร้านแล้วก็อยากให้ประทับใจกับ บรรยากาศหรือการบริการของที่ร้านด้วยเหมือนกันก็คือหมายถึงว่าการให้ความสุขกับลูกค้าประมาณนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืมแล้วร้านนี้เปิดมานานหรือยังคะ
ที่สุขุมวิท31นี่เปิดมาได้7 เดือนนะฮะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือเคยเปิดมาแล้ว2
ค่ะ
ปีแต่อยู่ที่ประชาอุทิศ
อืม ค่ะ
หรือแถวใกล้ๆสี่แยกเหม่งจ๋ายนะฮะ
อืมแถวๆนั้น
หลั งจากที่ย้ายมาก็คือ เริ่มต้นมาได้7 เดือนนะฮะครับผม
ค่ะตอนนี้ก็ถือว่าผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะเชฟ
ช่วงนี้ feedback ของลูกค้าก็ดีขึ้นก็คือดีขึ้นตามลำดับนะฮะ
ค่ะ อืม
ก็คือหลังจากที่เราย้ายมาลูกค้าส่วนเก่าอีกลูกค้าเก่าส่วนหนึ่งก็คืออาจจะมาได้ไม่หมดด้วยการเดินทางหรือว่า
ค่ะ
ไม่อาจจะไม่สะดวกแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็ได้ ลูกค้าใหม่ๆจาก area แถวเนี้ยเพิ่มขึ้นมาด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นลูกค้าที่ ปากต่อปากแนะนำ ร้านแนะนำอาหารให้ต่อๆกันไปด้วยครับครับผม
อืมค่ะก็ทราบไปแล้วนะคะแล้วอย่างนี้เชฟมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่ทำให้มาเปิดร้านอาหารแนวอิตาเลียนแบบนี้ค่ะ
ถ้าพูดถึงแรงบันดาลใจนี้ก็ อาจจะ คล้ายๆกับหลายอาชีพนะฮะหลายๆธุรกิจก็คืออย่างธุรกิจร้านอาหารก็คือ เริ่มจากประสบการณ์ คือเราเก็บเกี่ยวเราก็มาจาก สายงานด้านนี้
ค่ะ
ระหว่างเราเดินทางเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆผ่านมา ความฝันในชีวิตของเราเราก็อาจอยากจะมี business หรือเป็นธุรกิจอะไรเล็กๆที่เราสามารถที่จะ
อืม ค่ะ
ดูแล เองได้ แต่ขณะเดียวกันทางผมก็อาจ จะโชคดีอย่างหนึ่งว่า พอดีมีผู้ใหญ่ ก็ให้การสนับสนุนด้วย
ค่ะแล้วทางร้านของเชฟเนี่ยค่ะมีอาหารเป็นกี่ประเภทคะประเภทไหนบ้างคะ
ถ้าเป็นประเภทของอาหารก็ จะบอกเป็นคอนเซปต์แล้วกันนะฮะธีมของร้านก็คือจะเป็นอาหารออกเป็นแนว
ค่ะ
western ก็คือเป็นอาหารทางชาติตะวันตกทั้งหมดนะฮะ feedback จากทางลูกค้านะฮะลูกค้าจะชอบพาสต้าที่ร้านมาก นะฮะ
อืม
แต่เมนูก็จะมีให้เลือกหลากหลายอย่างสลัดนะฮะก็จะมีหลากหลายแล้วก็มีเมนูพาสต้าพาสต้านี่เป็นพาสต้า เส้นที่เราทำเอง นวดเองแล้วก็รีดเองจากทางร้านด้วยแล้วก็เป็นเส้นโอเคจากซัพพลายเออร์ที่เราสั่งจาก
โอ้โฮ
บริษัทที่นำเข้ามาจากอิตาลีด้วย แล้วก็เป็นเมนูสเต็ก เมนูสเต็กก็เป็นเมนูสเต็กอาจจะแยกว่าโอเคเป็นปลาเป็นเนื้อเป็นแกะ
เรียกว่าแบบว่าครบวงจรทางด้านอาหารไปทางชาติตะวันตกเลยทีเดียวแล้วอย่างนี้นอกจากทางร้านเนี่ยจะมีการผลิตวัตถุดิบเองแต่ในวัตถุดิบในส่วนอื่นอย่างเงี้ยค่ะเชฟมีการเลือกหรือคัดสรรยังไงบ้างอะคะ
ครับ วัตถุดิบท้องถิ่นก็คือ บางส่วนนะฮะบางส่วนที่ในบ้านเรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็จะหาซื้อที่เป็นของสดนะฮะเป็นพวกผักพวกอะไรที่มันเป็นของสดบางอย่างนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นวัตถุดิบที่ ต้องนำเข้าก็อย่างเป็นพวกเนื้อที่ต้องนำเข้ามาเป็นพวกปลาหรือเป็นอาหารทะเลบางชนิดนะฮะที่ต้องสั่งจากซัพพลายเออร์ส่งตรงจากเมืองนอกเข้ามา
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ผมก็จะมีบริษัทอยู่หลายๆบริษัทที่ สั่งของที่เขามาส่งที่ร้านอยู่แล้วครับครับผม
ค่ะพูดถึงวัตถุดิบไปแล้วเราจะไม่พูดถึงเรื่องการควบคุมรสชาติอาหารก็จะกระไรอยู่อย่างนี้ทางร้านอย่างเงี้ยค่ะเห็นลูกค้าบอกว่าร้านเนี้ยคือรสชาติอาหารเนี่ยเป็นแบบอิตาเลียนแบบดั้งเดิมรสชาติเหมือนกับต้นฉบับแท้ๆเลยทีเดียวอย่างนี้มีการควบคุมรสชาติอาหารยังไงอะคะเชฟให้ลูกค้าแบบติดใจมากี่ทีคือเหมือนเดิมเลย
อาหาร พูดถึงว่าถ้าจะทำให้อร่อยไหมโอเคทำได้ยาก
ค่ะ
ถ้าจะทำแล้วปรุงรสชาติให้อร่อยแต่ถามว่าถ้าจะทำให้รสชาติอร่อยแล้วก็คงที่ ก็ยากกว่านะฮะ
ค่ะ
ผมก็จะบอกลูกค้าว่าอาหาร บางเมนูหรือบางจานนี้อาจจะต้องใช้เวลาปรุงค่อนข้างนาน เพราะว่าลูกค้าจะได้เข้าใจว่าโอเคเมนูบางอย่างบางประเภทนี่มันก็ต้องมี timing มันต้องมีระยะเวลาในการปรุงของเขาเหมือนกัน
อืม ค่ะ
รสชาติอาหารมันถึงจะออกมาได้อร่อย แต่ส่วนซอส พาสต้า หรือ dressing ก็คือ น้ำสลัดทั้งหมด จะผ่านจากตัวผม
ค่ะ
ในการที่จะปรุงหรือชิม ทุกจาน ผมมั่นใจว่ารสชาติอาหาร รสชาติคงที่แล้วก็ standard ทุกจานที่ลูกค้ามาทานครับ
ค่ะ นี่ค่ะนี่ก็คือแบบว่าความอิ่มเอมของลูกค้าที่ได้มาทานที่ร้านนี้นะคะเพราะว่าทุกจานเนี่ยจะต้องผ่านฝีมือการปรุงแต่งหรือว่าการแบบว่ารังสรรค์จากเชฟเปียกเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมเพื่อให้ได้รสชาติอร่อยแล้วก็คงที่และอย่างในวันนี้นะคะในช่วงเปิดครัวยั่วน้ำลายค่ะเชฟเปียกก็มีเมนูที่จะมาสาธิตให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะวันนี้เชฟเปียกจะสาธิตเมนูอะไรคะ
ครับ เป็นเมนูแกะนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบ
ค่ะ
ทานเนื้อแกะนะฮะแต่แกะของผมวันนี้ผมจะใช้เป็นแกะสันใน ที่เป็นส่วนของสันในเส้นเล็กๆนะฮะครับผมที่แนะนำวันนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือเป็นสันในของแกะ
อืม
คิดว่าท่านที่ไม่ชอบทานแลมหรือไม่ชอบกลิ่นของแลม ผมมั่นใจแล้วก็เชื่อเลยว่าถ้าทานเนื้อแกะตัวนี้เป็นสันในนะฮะ จะชอบแล้วก็อาจจะติดใจกับเมนูนี้ครับผมครับ
นี่ ค่ะเรียกว่าต้องมาเรียกร้องอีกแน่นอนเลย
ครับผมครับ
นะคะงั้นเดี๋ยวเราไม่ช้าค่ะคุณผู้ชมเราเข้าไปเจอกันในช่วงเปิดครัวยั่วน้ำลายนะคะกับต้อมและเชฟเปียกค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็อยู่ในช่วงเปิดครัวยั่วน้ำลายแล้วนะคะและตอนนี้ค่ะเชฟสง่าของเรานะคะก็จะมาสาธิตเมนูอะไรคะวันนี้
เมนูสาธิตของผมวันนี้จะเป็นเมนูAustralian Lamb Tenderloin
ค่ะ
เป็นสันในแกะ
อื
อ่าฮะครับผม
มค่ะหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราต้องมาดูเชฟทำกันนะคะแต่ก่อนอื่นเราต้องเตรียมเครื่องปรุงอะไรบ้างคะเชฟ
เครื่องปรุงสำหรับเมนูนี้นะครับ จะเป็น lamb หรือว่าสันในแกะนะฮะ ห่อด้วยพานเชตต้าหรือเรียกว่าเป็นหมูสามชั้น จะเสิร์ฟมากับ juniper sauce เมนูสาธิตนี้ก็คือเป็นสันในแกะตัวนี้จะไม่มีติดมันนะจะเป็นเนื้อล้วนๆ
โอ้
ตัวสันในแกะนี้เป็นเนื้อที่ค่อนข้างดีมาก ในชิ้นส่วนของตัวแกะนะฮะเนื้อเป็นเนื้อที่นุ่มแล้วก็จุยซี่ดีมากเหมาะสำหรับทำเมนูสเต็กนะฮะครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูเชฟเริ่มวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ
คัดเลือกตัวเนื้อสันในนะฮะส่วนของสันในนะฮะแล้วก็พริกไทยดำนะฮะ แล้วก็เกลือครับ เครื่องเทศนะฮะที่ใช้หมักแลมนี่ก็คือจะเป็น โรสแมรี่นะฮะ
1, 2, 3, 4, 5. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store.
โอเคครับหลังจากนั้นเราก็จะนำตัว พานเชตต้านะฮะ
Boys say they want some gin and juice, but I really don't wanna be a buzz like I had last week. I must stay deep, cause talk is cheap. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I
ก็คือถือว่าเสร็จในขั้นตอนการหมักใช่ไหมคะเราต้องทิ้งไว้ประมาณ
โอเค
20 นาที
ครับผมครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราพักทิ้งไว้สัก 20 นาทีก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเชฟเขาก็ได้แบบว่ารอจนครบ 20 นาทีแล้ว
ครับ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปอยากเห็นแล้วค่ะเชฟเราจะทำยังไงกันต่อคะ
โอเคครับเริ่มจากการตั้งกระทะนะฮะ
ค่ะ
ใช้ไฟปานกลางนะฮะไม่ร้อนจัดมาก
Continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really bag you, my lord. To me.
ให้ความสุกของตัว พานเชตต้าที่เราห่อกับตัวแกะนะฮะความสุกให้เหลือง บราวน์แค่ไม่ต้องถึงให้เกรียมไหม้นะฮะเพราะจะ
อืมค่ะ
ให้ตัวรสชาติของอาหารขมด้วยฮะ
My life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of
จะนำเข้าอบต่ออีกประมาณสัก15 นาทีนะฮะ
ตอนนี้เอาออกมาจากเตาแล้วนะคะ
ครับผม โอเคหลังจากที่อบไปได้ประมาณสัก15 นาทีนะฮะ ผมก็นำออกมาจากเตาแล้วก็ ผมจะเสิร์ฟกับมันฝรั่งนะฮะ หลังจากนั้นก็ นำแกะลงมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ
Mambo number 5. Jump up and down and move it all around. Shake your hand to
รสชาตินี้อาจจะปรุงแค่เกลือพริกไทยนิดเดียวนะครับเพราะว่ามีความเค็มจากตัวเบคอนจากตัวพานเชตต้าอยู่แล้วฮะ
the sound, put your hands on the ground. Take one step left and one step right. One to the front and one to the side. Clap your hands once and clap your hands.
เชฟจะบรรจงเทลงไปแล้ว
ครับผม แล้วก็ราดด้วยซอสเป็น
อ๋อ
gin juniper sauce นะฮะ
Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see.
โอเคเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนู
นี่
เป็น Lamb tenderloin นะฮะ wrap pancetta เสิร์ฟมากับซอส gin juniper sauce นะฮะ โอเค
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะโอ้โห
เป็นเมนู
ทั้งหอมทั้งหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเจอต้อมกับเชฟอีกแน่นอนค่ะ
She lived a couple blocks away from me. As I walked through the subway, must have been about 3:15. In front of me stood a beautiful honey with a beautiful.